สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไล่สดเด้อไล่สดเด้อ
คุณแม่สวัสดีค่ะ ทอดปลาอยู่เนาะ
จ้าทอดปลาอยู่ค่ะ
โอ้ค่ะ นี่แหละพี่ลินเพิ่นมากิน
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปหา
อ๋อเพิ่นไปหา
เออเออ
หาหาจากจากบ่อจากอะไรแถวบ้านเรามาคะ
จ้าห่วยห่วย
ห่วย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 
ห้วยแถวบ้านเราเนี่ย
ห่วยสงครามห่วยสงครามไหลฟอดนี่ละปลา
อืมห้วยสงคราม เฮ้ยนี่ อันนี้ได้หมักอะไรไว้ไหมคะนี่ ก่อนที่จะทอดได้หมัก
คะ หมักค่ะใส่เกลือ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือกับชูรสนิดหน่อย
กับชูรสนิดหน่อยนะคะ แค่นี้เนาะแล้วก็กินกับตำมะหุงอุ้ย
ค่ะ
แซ่บ
จากอันนั้นของ เยี่ยมค่ะ สวยค่ะ
สวยค่ะผ้าไหมนะคะผ้าไหมเลยนะคะ
สวย
นี่ผ้าไหมพันคอโอ้
ผ้าไหมนะคะ
นี่นะคะผ้าสวยๆย่อมอยู่กับคู่ย่อมคู่นะคะ
ใช่ค่ะ
กับคนสวยๆถูกค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชม
เห็นไหมสวยเห็นไหม สวยสวยพี่ดูดี
สวย ยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้ว
อลังการ
อ่ะทำท่าดอกไม้ใช่ จะทำหนึ่ง
เอาผู้ชายก็เฮ็ดคือกันเด้ ว้ายกระเทยเหรอเนาะ
สวยสวย
สองสามโอเค
น้ำเดียวน้ำเดียว
ค่ะ อันนี้เราเสียบพริกเพื่อที่จะ
ค่ะที่จะมากี่พริกแล้วก็จะมาทำเป็นซุปหน่อไม้ค่ะ
โอเค
ซุปหน่อไม้บ้านเราหน่อไม้สดนะคะ
นะคะ โอ้ ดอกไม้สดนะคะ
ค่ะหน่อไม้อร่อยอร่อยนะคะ ดูคนดูคนเสียบก่อนค่ะ ถนัดมากนะคะเสียบนะแจ๊บ
คอนเซปต์สวยมาก
เสร็จแล้วก็จะเก็บกินด้วยหน้าสำนักงาน
ค่ะ
ธรรมดาซะที่ไหนนะคะ คนเสียบใส่ผ้าไหมนะคะ
ใช่คนเสียบผ้าไหมนะคะเสียบค่ะใช่ค่ะ
มาเสียบมาเสียบทำซุปหน่อไม้นะคะ
คนทำน่ะก็สวยละ
ใช่คนเสียบนี่ก็สวยเนี่ย
ก็ดูอลังการได้ด้วยผ้าไหมไทยค่ะ แล้วก็แต่งตัวไทยๆค่ะวันนี้ค่ะ
นี่ สวยงามมากค่ะ
สวยงามมากอลังการ
เราคิดว่าเราคงได้รับประทานอาหารที่อร่อยมากๆเพราะแม่ค้าสวยนะคะ แม่ครัวสวย นี่ก็กำลังเตรียมเครื่องนะคะมะเขือเทศกำลังหั่นมะนาว ต้องถ่าย
ค่ะ ผักสดๆค่ะ
อุ้ย งามมาก
ผัก สดๆ
ตายแล้วผักกาดหินใช่ไหมคะ
ผักกาดหินค่ะ
โอ้ยเนี่ยค่ะ
ผักกาดหินกับซุปหน่อไม้ค่ะ
สุดยอด
สุดยอดอืมื
อ มปลูกงามมาก
โอ้ย
อ่ะอันนั้นก็คือ ต้นหอมนะคะเดี๋ยวต้นหอมนะคะ
ค่ะ ต้นหอมค่ะ ค่ะ
ผักสวนครัวหน้าบ้านเรานี่เองปลอดสารพิษ
ค่ะ ไม่มีสารพิษปลอดหมดค่ะ ปลอดค่ะปลอดสาร
ค่ะ อันนี้เราจะ เด็ดต้นหอมเพื่อไปใส่
ค่ะ ไปใส่
เอาไม่งวนงวน
ซุปหน่อไม
ซุปหน่อไม้นะคะ
้ค่ะ
ดูสิไม่ต้องซื้อเลยนะคะเพื่อนๆ
ไปกินกับส้มตำ
เนี่ยต้นหอมซุปหน่อไม้นะคะ นี่กินกับส้มตำผักสดๆ ปลอดสารพิษ อันนั้นอันนี้คือต้นอะไร
ไหนอ่ะไม่รู้ไม่รู้
นี่นี่นี่ มันเป็นไม้ไม้แต่งเหรือไม้ประดับ
เออไม้ประดับไม้ประดับ
โอ้แสดงว่าบ้านนี้ชอบกินผักกาดนะคะ ปลูกแต่หอมนี่ไง เพื่อนๆที่ดูใน YouTube น่ะ เพื่อนเอาไอ้วัสดุเหลือใช้นี่เอาขวดมาเจาะนะคะ เออ แล้วก็เอาต้นหัวหอมเออขวดน้ำเนี่ยแล้วก็เอาหัวหอมเข้าไป
อืมเห็นไหมนี่เห็นไหมใส่น้ำด้วยนี่
ใช่ใส่น้ำข้างบนตรงนี้นะคะ
อืมเห็นไหม
อืม บ้านนี้นะเขาชอบกินไอ้นี่ต้นหอมผักกาดหิน
ใช่
เนี่ยดูสิ อันนี้ก็ปลูกผักกาดหินผักกาดหิน
ก็ทำกินย่อมเยาภายในครัวเรือนเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าผักอะไรฮะผักคายน้ำอะนะผักอะไรฮะ
ค่ะ ผักก้านจองเหรอ ไม่ใช่
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่กระจองนี่แหละ
หึ ผักก้านจอง
ใช่ แต่ว่ามันเป็นตัวใหญ่
ใช่กินกับส้มตำ
ตัวต้นใหญ่ไม่ใช่ต้นเล็ก
เออต้นใหญ่ใช่ค่ะแต่ปกติเราจะคุ้นชินกับตัวเล็ก
อืม อันนี้เนี่ยก็กินได้เนี่ยอร่อยเนี่ยอันนี้นะอืม
อืม
กินกับลาบอันนี้นะอร่อย
นี่เนาะ
อืม
เนี่ยเพื่อนๆเอาไอ้ที่ผสมปูนเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ใช้แล้วก็เอามาทำเป็นกระถาง
ใช่ เห็นไหมอะ ดีเนาะไอเดียดีมากเลยใช้กินในครัวเรือนค่ะขนาดนี้ย่อมเยากินในครัวเรือนโอเคเลยนะคะ
ไอเดียดีมาก ถูกค่ะ
อ่านะคะ สุดยอดมากเลย ครัวเรือนนี้ อืม
เยี่ยมผ่านนะคะบัวเรือนนี้เป็นครัวเรือนต้นแบบนะคะต้องทำ
เยี่ยมค่ะผ่านค่ะ ใช่ค่ะต้นต้นแบบค่ะ ต้นแบบ เพราะว่าทำกินย่อมเยาภายในครัวเรือนตัวเอง แค่นี้ก็กินได้ตลอดทั้งปีนะคะ
ใช่ ใช่กินได้ตลอดปีไม่เสียตังค์เลยคิดดู
อ่านะคะ ไม่เสียค่ะ ไม่เสีย
คิดดูแล้ว
อ่า
สามารถดูแลเพื่อนฝูงเพื่อนบ้านได้ด้วยอีก เพื่อนดูดิเพื่อนมาเป็นสิบสิบคนก็ไม่ได้เสียเงินเพิ่มในการซื้อผักซื้อย่าน
ซุปหน่อไม้ค่ะ
เอ้ยนี่มาดูแม่ค้าคนสวยแม่ครัวคนสวยนะคะ
ค่ะ ที่อยู่บ้านค่ะ
นั่นเลยสวนซื้อหน่อไม้นี่นะ
ค่ะ
ซุปหน่อไม้ค่ะ
บ้านนี้ บ้านนี้ enjoy มากไม่ตื่นกล้องเลยค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เรามั่นใจ
นี่ก็คนสวยมากเขาชอบโอ้ยต้องมาบ่อยๆแล้ว
ที่นี่เขาชอบไหม
ค่ะ
เออทีนี้เขาชอบค่ะ
คุณพี่ยังไม่แนะนำตัวเองเลย อ่าแต่ละท่านรบกวน
คุณพี่ สุปนีคุณพี่สิริการ
ค่ะ คุณพี่สุปานี
คุณพี่สุดใจคุณ
คุณพี่สุดใจ
คุณพี่ภูบาล คุณพี่สุกัญญา
รายงานให้เพื่อนเลยใช่
ค่ะ
ค่ะรายงานให้
ไหม
อ๋อ
เพื่อนเลยค่ะกลุ่มเพื่อนเรา
ลอยนาน สุปานีเดี๋ยวนะ คุณพี่สุปานี
ค่ะ
คนสวยค่ะ
คุณพี่
อันนี้
สิริ
เอ่อ
สวยมีแต่คนสวยๆนะ
การค่ะ
คุณพี่เลยนะคะ
คะบ้านนี้
สิริการค่ะ
คุณพี่สิริการ คุณพี่สุปานี คุณพี่สิริการ
อยู่อยู่บ้านแถวนี้มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นนะคะ
เป็นเป็นกลุ่ม
เป็นเซเลบของที่นี่ใช่ไหมคะเซเลบริตี้
เอ่อเป็นสตรี
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าใครอยากสวยก็ไปหาพี่
เซเลบริตี้หมู่บ้าน
เพราะว่าพี่เปิดร้านเสริมสวย
อ๋อ นี่
ถูกค่ะ
คุณพี่สิริ
ค่ะ
ใช
การ คุณพี่สิริการเป็นร้านเสริมสวยที่นี่เลยใช่ไหมคะ
่ ใช่
ค่ะที่บ้าน
อันนี้
ที่บ้านค่ะ
เลยค่ะ
อ๋อ และที่นี่ก็
เป็นอาชีพเสริมใช่
อันนี้เป็น
ก็เป็นร้าน
ไหม
ของผู้ใหญ่บ้านก็ตัดผมลูกชายค่ะลูกชายเขาตัดผมเป็นช่างตัดผมค่ะ
ตัดผม อ๋อก็ตัดผมลูกชายเหมือนกันอ๋อ น่าไม่น่าล่ะนะคะ มีแต่คนสวย
ดูแต่ลักษณะสิคะต้องสวย
แล้วแล้ว
ๆ
แล้วเป็น
ค่ะค่
สวยสวยมาก
แม่แล้วเป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นแม่
ะ
ค่ะเป็นแม่บ้านแม่เรือ
สีเรือนด้วย
อันนี้หน่อไม้
เออ
วันนี้
สดๆนะคะ
ทำซุป
อา หลังจาก
ซุปหน่อ
อาหาร
ที่เรา
ไม้
ฝรั่ง
ที่เราตำ
ค่ะ
อาหารฝรั่งเอง
พริกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะตำพริกแล้วค่ะ
ค่ะ อาทานนี้
ตำพริกที่เราไป
แล้วก็
ยกตำได้ค่ะ
ไปจี่แล้ว
ไปจีแล้ว
หมาก
ปลอดสาร
ค่ะ
ฝรั่ง
พิษครับปลอดสาร
เราก็จะเอาหน่อไม้ลง
หมากฝรั่ง
นี่คือผักกาดค่ะ
ค่ะ
ยกตำได้
อย่าใส่นะคะอ๋อค่ะค่ะล้างเฉยๆค่ะ
เราก็จะเอาหน่อไม้ลงไป
มีต้นเดียวเหรอคะ
อุ้ยมันจะพอไหมนี่พริกกินเผ็ดกันไหมคะ
กินเผ็ดค่ะ
เผ็ดค่ะ ทานเผ็ด
นี่เขาชอบ
ว้าว
ใช่ไหม
เผ็ด
ยังสาวๆอยู่ก็
เอาโลดโลด
ใช่
ชอบเผ็ด
เดี๋ยวส้มตำเผ็ดๆเอานะบ่ต้องเผ็ดก็ได้ดอก
กินเลย
โอ้ยซุปน้ำใหม่มันสิแซ่บบ่ล่ะบ่เผ็ดจะใส่หมดเลยถ้างั้นน่ะ
ส้มน้องมัน
โอเค
หอมมากค่ะ ตอนนี้ได้กลิ่นข้าวคั่วนะคะ
อันนี้เป็น
อืม
คุณพี่สุดใจใช่ไหมคะ
งา งาค่ะ
งางาค่ะงา
พี่ภูบางค่ะ
อันอันนี้ของพี่ภู
พี่ผู้บานค่ะ
จ้ะ
บาน
พี่อะไรนะครู
ภ
ภูค่ะ
ปูบา
ู
ภูค่ะ
ภูเขานะคะภู
อ๋อพี่ภูภู
ภูเขาค่ะภูบาง
ข้าว
ไม่ไม่เล็กนะคะลูกไม่เล็ก
บา อ๋อเป็นงาดำ
งาดำค่ะ
ไม่ใช่งาขาวค่ะ งาขาว
งา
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 ขาวแต่คั่วมัน
ขาวอ่ะ
ขาวคั่ว
ดำหน่อย
มันดำ
มันดำเนาะ
กลัวไหมไปหน่อย
ตัวไม่เป็นหน่อย
คั่วไหม้ไปหน่อย
หอมหอม
น้องใจเอาอันอันข้าวคั่วมาให้หน่อยค่ะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะใส่นี้ก็พอค่ะ
นี่ไง
อาหารกลางวัน
อ๋อเหรอ
ค่ะไม่ต้องใส่ข้าว
วันนี้นะคะ
ใส่ข้าวคั่วเหรอ
คั่วนะคะ
อันนี้อาหารเรานะคะ
ถ้าใส่นี้แล้วไม่เข้าคั่ว
อาหารกลางวัน
อุ้ยงา
อื ม
หอมมากเลยนะคะ หอมทะลุจอเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มาก
ขนาดยังไม่เสร็จนะคะ
เป็นเมนูสุขภาพนะคะเป็นอาหาร
ค่ะใช่เมนูเพื่อ
ใช่ค่ะเป็นอาหารพื้น
สมุนไพร
สุขภาพ
บ้านค่ะ ค่ะอาหารบ้านๆ
นี่แล้วที่เราเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้
ปลอดสารค่ะผักปลอดสารค่ะ
ปลอดสารทุกประการนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครได้ทานใครได้อยู่แถวนี้ อายุมั่นขวัญยืนค่ะ
ค่ะ
อายุยิ่งยืนนานเป็นหมื่นๆปี
รอต้นหอมก่อนนะคะ
นี่กำลังหั่นต้นหอม
ค่ะกำลังหั่นต้นหอม
ฮะพายที่เก่าบ่พายไปก็เด้อก็เด้อ
นี่กำลังหั่นต้นหอมนะคะ
ค่ะ
เราขาดไม่ได้นะคะ
ค่ะ ใช
ค่ะ
่
ซุปหน่อไม้ต้องมีต้นหอม
ทำทำรีบไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นมือลงไปด้วยนะคะ
อืม
เขียง
เพิ่มความเข้มข้นความนัวนะคะ
ค่ะ ต้องใส่หอมเยอะๆ จะได้หอม
เออใส่ใช่ นี่เลยคือจุดไคลแม็กซ์นะคะ
เป็นสมุนไพรค่ะ ช่วยในเรื่องการเจริญอาหารด้วยค่ะ
ๆผักพื้นบ้านปลูกหน้าบ้านค่ะ
ลดรายจ่ายนะคะปลูกผักสวนครัว
ผักก็ปลอดสาร
ใช่
ลดรายจ่าย
พิษ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายค่ะ
ค่ะ แล้วต้นหอมสรรพคุณก็อย่างเช่นแก้หวัดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้
ใช่ค่ะ
และที่สุดๆก็คือ
และ
เพิ่มรายได้เพิ่มรายจ่าย
ทำกับ
เพิ่มความหอมค่ะ
เพิ่มความหอมและมีประโยชน์ด้วยแก้หวัดค่ะ
ความหอม
ทานประจำยิ่งดีเลยนะคะ
ใส่ได้ทุกอย่าง
ยิ่งเป็นหัวมันใหญ่
อ่าทั้งเว้าทั้งค่อยมันหลายกว่าผักคนนั่น
ๆนะคะเผ็ดๆอ่ะโอ้โหหยุด
ใช่ค่ะ
สุดยอดค่ะ
เบิ่งแล้วดูมัน
เป็นเหมือนยาสมุนไพรพื้นบ้านเลย
ไม่ไม่ฟุ้งค่ะน้ำลายไม่ฟุ้งหรอกค่ะ
อ่าเอาใส่นี่ค่ะต้นหอม
งานนี้แซ่บค่ะงานนี้น่ะแซ่บมาก
เอาเอาใช้มือเอ่อโดยธรรมชาติเลยนะคะ
ค่ะหยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ
เพราะว่าล้างมือมาแล้วค่ะทาแอลกอฮอล์เรียบร้อยเลย
ค่ะ
วันนี้เราก็กินแอลกอฮอล์ไปด้วยเลย
ค่ะ ค่ะ
ตำค่ะโคกิน
เอาอีกเอาอีก
ค่ะโคกซุปหน่อไม้ก่อน
คือทำไมก่อนค่ะ
ใส่เยอะๆเลยจะได้อร่อยอร่อย
ไม่ยากตำส้มตำ
เป็นอาหาร signature
อืม
อืม
แม่ค้านี้ต้องสวยด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไม่สวยไม่ได้หรอก
ไม่ได้ต้องสวยยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
อันนี้คือต้นหอมนะคะ จะใส่ใน
อะคุณพี่สิริการ
ค่ะ
กำลังจะใส่
ซุปหน่อไม้ค่ะ
ซุปหน่อไม้ของเรา
ใส่เยอะๆ ใส่หลายแซ่บเลยเด้อพี่น้องเอ๋ย
ผงชูรสกับใส่หลายแซ่บหลายจ้า
ตอนใช้ชูรสนี่มันกี่เพิ่นทายเอ้เพิ่น
บอจ้า
อันอันร้อยใส่แล้ว
ทายเด้อ
นี่
ร้อยใส่แล้วค่ะ
เฉลี่ยบ้านคนละห้าบาทต่อซองจ้า
นี่ค่ะ เราก็จะค่อยๆคลุกเคล้าโคลนโค
คาลนโคเลโคเลไหม
คนคนคน
เลนโคเล
คนเลบ้านเราเรียกคนเลคนเล
เอาบ่เอาข้าวคั่วมาใส่จังหน่อยบ่มันจังสิหอม
บอบอบ่เข้ากัน
อุ้ยดูสีสันหน้าตาสิครับ
ถ้าตำแรง ถ้าตำแรงเดี๋ยวมันจะเต้นเข้าตาค่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะกระเด็นเข้าตา
เห็นไหมคะเทคนิคของการตำนะคะ
ค่ะ
ตำยั่วยั่วยั่วนะคะ
ตำยั่วๆค่ะ เราไม่ตำจึกๆค่ะ
เสร็จแล้วก็จะอร่อยมา
เอาธรรมชาติล้วนๆโลด
อืมยังไม่ทันได้เคี้ยวเลยอื้อเลยฮะ
ขาดอะไรคะ
อ๋ออ่าปลาร้าอ่าพอค่ะพอค่ะอืม
พอไหมคะ โอเค
อืมแล้วก็โคเลใหม่
หืมไม่รู้
ใส่ไหมมะนาว
ซุปบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่ค่ะ แต่พวกพี่ไม่
ไม่รู้รู้แต่
โอ้ยไข่ทอดไข่น่าทาน
ค่ะ มีข้างไข่
จ้
มาก
ทอด
าโอ้ก็เป็นแต่แซ่บแต่ซุปเนาะนี่
อืม
ป้าเลยใส่
บักไม้หน่อไม้
สุดยอดค่ะวัน
ทุกอย่างเลยพี่หนิง
จ้า
นี้
จ้ะ
บ้าบ้าเอามา
อืมวันนี้เราต้องจัดนะคะ
สามจานเนาะ
สามจานค่ะ
ไปเบิ่งแจ๊กเทียหมากินของเจ้าเบิดแล้ว
ไปทานข้าวจ้า
คุณยายมากินข้าวค่ะ
คุณยายป้าไปทานข้าว
แม่แม่ที่หนึ่งก็ได้ดอกอันอันจักสารน่ะอันรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
อ่าปรมาจารย์ในการจัดการนะคะ
ป้านี่ไง
อย่างนั้นน่ะ
สำรับขันโตกของเรานะคะ
กูมันเหลือส้มตำนะมันยัง
อะตอนนี้เราจะตำบังหุงนะคะอะเอาพริกนะคะ แล้วก็ใส่มะละกอหน่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้กระเด็นของหมู่บ้านหมู่บ้านนี้นะคะ บ้านอะไรคะ
ดอนเจริญ
บ้านเน พี่ภูบาลเป็นแม่ค้าเก่าหรือเปล่า
ค่ะแม่ค้าเก่าค่ะแม่ค้าก็
ถือกล้องก็น้ำลายแตกไปนะคะ
เอาเปียกมันเทสิคมมาเนาะเอาเปียกใส่น้ำเนาะ
คือน้ำลายก่อน รสไล่ใส่ดีมากเลยค่ะ ใส่ปลาร้าเข้าไปนะคะ เพราะว่าด้วยความเคยชินนะคะ และรสชาตินะคะ การคุ้นชินของมือนะคะ ก็คือแบบอัดสัดสัดส่วนอัตราส่วนนะคะ ก็คือปรุงนะคะ
นี่แหละนี่แหละ
โดยความเคย
แบบเส้น
อื้อหือ
เส้นดิบแบบนี้แหละพี่หนูชอบเส้นเหลือง
เส้นมะละกอเนี่ยชอบหน้าตาดีมาก ออกนัวเค็มเปรี้ยว
มืออาชีพมากมากๆเลย แม่ครัวหัวป่า
อันนี้ของฝากนะนี่
เหรอ
จ้าจ้าจ้า
อันนี้
หน้าตาสวยงามมาก
เยี่ยมมาก
มันจะเปลี่ยนหาจนนานเรียนนานอ่อน
เมนูอะไรได้บ้างทอดหรืออบหรือนึ่ง
ทอดทอดแล้วก็
ได้ได้ทุกอย่างค่ะ
แล้วก็นึ่งได้ค่ะ
ปิ้งแล้วก็นึ่ง
เออ ได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ปลาอะไรนะเกาะลืม
จ้า
ปลาอันปลาสะแง
ปลาสังแยงอ๋อปลาสังแยง
ง
ปลาส
ตากแห้ง
อ๋อ
ยงปลาสยง
แดดเดียว
มาสกิงจ้า
อืมแดดเดียว
ถ้า
นะคะ
จ้าแดด
ภาคกลาง
จาก
เดียว
เขาเรียกปลาสยงบอก
จาก จากแม่น้ำสงคราม
จ้าน้ำสงครามบ้าน
ค่ะ
จากแม่น้ำสงครามนะคะปลาข
เรานี่แหละห้วย
น้ำสงครามจังหวัดนครพนม
ยง มันจะไหลลงไปจากสกลนครเหรอจะถึง
อ๋
สกุลนะ
นครพนมค่ะ
อ ค่ะ
เป็นเป็นต้นสาย
จ้าเอาใส่นี้ใส่นี้เออโอ้ปิ้งอ๋ออ๋อปิ้งทอดบ่
นี่นะคะบ้านเราอุดมสมบูรณ์
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่บอกไม่เป็นไร
ทอดบ่บ่มันมีอยู่ทอดแล้วทอดแล้วไร
อาหารพื้นบ้านของเราน่าทานมากเลยนะดูสิ
นะบอที่กินข้าวเหนียว
ซุปหน่อไม้ส้มตำไข่เจียวปลาทอด
เอามาเลย เอาเอาข้าวเจ้าหรือข้าว
ผักชุมชนด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านปลูกเองนะจ๊ะ
อ้าวผู้ใหญ่บ้านปลูกเองค่ะ
นะ ค่ะสุดยอดเลยอ๋อ
อันนี้เมียผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ไปใส่
นี่แล้วมีผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยนะคะ กระติบข้าวเหนียว สีสันสวยงามด้วยนะคะเอาจำหน่ายด้วยนะทั้งใช้ทั้งจำหน่ายเองในครัวเรือน
ใครจะกินข้าวเจ้า
นี่นะสรรพคุณก็เอาไว้ใส่ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ให้ความอุ่นอยู่ตลอดเวลาอ่ะเดี๋ยวเรามารับประทานกันนะคะ
คุณน้องเผื่ออยากกิน
ขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา